สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ก็วันนี้ หลังจากที่ผมทำข่าวเรื่องสปก.บุกรุกป่า สงวนแห่งชาติมรดกโลกไปนะ บุกรุกไป ก็ตอนนี้อัปเดตนะเขาก็ สั่งย้าย ข้าราชการสปก.โคราช4 นายนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ออกโฉนดสปก.นะ ก็สั่งย้ายไป4 คนนะเด้งไปนะฮะ ก็น่าจะสอบสวนนู่นนี่นั่นก็ว่านไปเพราะว่าเห็นบอกว่า วันนี้ นายกรัฐมนตรีเศรษฐานะเรียกคุณธรรมนัสไปพบนะ อ้างว่าเรียกมาหารือทางราชการนู่นนี่นั่นเรียกไปพบอยู่ ก็ไม่รู้คุยอะไรกันเพราะว่าวาทะเด็ด ของ รัฐมนตรี ฉายาเขารัฐมนตรีแป้งนะ ผมเป็นเจ้ากระทรวง คุณมันแค่ข้าราชการ ของรัฐ ลดดีกรีลงมาหน่อยอะไรประมาณถ้าแปลเป็นภาษาบ้านผมเหมือนข่มขู่นะ เฮ้ยกูเป็นเจ้ากระทรวงเว้ยมึงก็แค่ข้าราชการเด็กๆมึง อย่าซ่าอะไรประมาณนี้อันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆนะภาษาลูกทุ่งนะความหมายเป็นอย่างนั้น ผมเป็นเจ้ากระทรวงคุณก็แค่ข้าราชการประมาณนั้นนะ เป็นการข่มขู่ อันนี้ความรู้สึกผมนะถูกไม่ถูกก็ตัดสินเองก็แล้วกัน เพราะว่า กระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติ นะครับ เขาถือกฎหมายพรบตั้งแต่ปี 2505 พรบป่าอุทยานแห่งชาตินู่นนี่นั่นนะ มันพรบนี่มันศักดิ์สิทธิ์นะมันใหญ่กว่า มติไอ้คณะมนตรีมันก็ ผมขี้เกียจเล่าบางทีแม่งก็มั่วตัวประเทศไทยประเทศกูมีเนี่ย พอมีเรื่องของ พลังประชารัฐฟัดกันเองระหว่างสองกระทรวงเนี่ยนะระหว่าง กระทรวง เกษตรและสหกรณ์นะ ที่มี อำนาจในการออกสปก.นู่นนี่นั่นแล้วก็ รีบออกโฉนดอย่างมีพิรุธ เพื่ออะไรเพราะอะไรไปเสิร์ฟดูนะผมไปเสิร์ฟมาแล้วโอ้โหชื่อผู้ครอบครองแต่ละคนนะโอ้โห ไม่ใช่ตาสีตาสาแล้วกันครับบอกให้ มีแต่ข้าราชการระดับสูงแล้วก็คนมีตังค์นั่นแหละ ส่วนตาสีตาสาเนี่ย ก็อาจจะเป็นนอมินีนะบางคนเป็นนอมินี มีเรื่องมันเยอะผมขี้เกียจขุดเอาง่ายว่าทำให้ผม เจอพี่ชัยวัฒน์เนี่ยนะแกก็โดนขุดหลายคดีที่ผมเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะ โดนคดี มาตรา157นะ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นู่นนี่นั่นก็ว่าไปก็ต่อสู้กันไปเพราะว่า พี่ชัยวัฒน์แกบอกแล้วว่าผมยอมติดคุก เพื่อรักษาป่าประมาณนั้นนะแกเป็นคนโอเคฮะเรื่องนี้ใช้ได้นะ ทำให้ผมนึกถึง ท่านสืบ นาคะเสถียรนะ วีรบุรุษผู้พิทักษ์ป่านะ คิดถึงท่านมากนะ ที่ท่าน ยิงตัวตายเมื่อวันที่1กันยายน 2533 นะ ปีนี้ปีที่64ของการจากไปของท่านนะท่านสืบนะ แต่ก็ยังดีฮะมีมูลนิธิของท่านอยู่พอท่านเสียชีวิตไปปุ๊บเนี่ย เขาก็ตั้งมูลนิธิสืบ นาคะเสถียรขึ้น นะครับ ตั้งมูลนิธิขึ้น ก็มูลนิธิท่านนี้ก็ ตั้งขึ้นวันที่18กันยายน 2538 นะ18 วันหลังท่านเสียชีวิตยิงตัวตาย ยิงนี่ก็ไม่ใช่อยู่เฉยๆไม่ยิงตัวตายครับ เขียนพินัยกรรมไว้ด้วยว่าตายเพราะอะไร นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปสืบอะไรด้วยผมตั้งใจยิงตัวตายจริงๆเพื่อให้โลกรู้นะฮะ ครับ พอท่านตายไปปุ๊บ ทางป่าห้วยขาแข้งกับทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ย ก็ได้รับขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับ ทันทีเลยเมื่อปี 2534 ครับนะครับ ได้เป็น มรดกโลกนะฮะ ก็เพราะ ท่านเสียสละชีวิตนะเพื่อรักษาป่ารักษาสัตว์ป่านะ ก็มี คำพูดของ ท่านสืบนะผมเรียกว่าท่านเลยนะผมนับถือท่านมากนะท่านสืบมีอนุสาวรีย์ท่านอยู่ตอนนี้สืบ นาคะเสถียรเนี่ย คำพูดของท่านคือ ข้าขออุทิศชีวิตของข้า เพื่อปกป้อง ดงป่า และชีวิตสัตว์ กินใจมากนะผมอ่านประวัติท่านแล้ว อ่านบันทึกชอบเขียนไดอารี่นะอ่านแล้วผม ไม่ได้โอเวอร์นะ น้ำตาไหลนะ คนที่ว่ามุ่งมั่นคนที่โอ้โหสุดยอดนี่ไงคนคนนี้นะ ก็ มีเกร็ดมาเล่าให้ท่านฟังนะเพื่อน สืบ นาคะเสถียรเนี่ย เป็นนักอนุรักษ์ และนักวิชาการครับด้านทรัพยากรธรรมชาติ นะครับ ที่ท่านปกป้องแก่งเชี่ยวหลาน และเขตพันธุ์รักษาสัตว์ป่า นะครับ ทุ่งใหญ่ แล้วก็ห้วยขาแข้งนะครับ ก็ท่านได้ยิงตัวตาย นะครับ เพื่อประชด อะไรสักอย่างนึงประชดรัฐบาลหรือประชดสังคมนะ ตัดสินใจยิงตัวตายเมื่อ วันที่1กันยายน 2533 นะ33 นะ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับ ก็ท่านก็พยายามปกป้องแก่งเชี่ยวหลานนะและเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ นเรศวรนะห้วยขาแข้งนะ ตอนนี้ก็เป็นมรดกโลกแล้วนะ เป็นมรดกโลกฮะที่ ใหญ่ที่สุดใน เขาเรียกว่าในภาคพื้นคาบสมุทรอินโดจีนนะ ห้วยขาแข้งนะครับ ตั้งอยู่เขตจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดตากและจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่ใหญ่ที่สุดนะ ในคาบสมุทรอินโดจีนนะใหญ่ที่สุดนะ ก็คิดถึงท่านสืบฮะคิดถึงมากพอเห็นพี่ชัยวัฒน์นะ ก็มาคิดถึงท่านสืบ นาคะเสถียรนะ สืบ นาคะเสถียรก็ไปฟังเพลงของรู้สึกคุณแอดคาราบาวนะแต่งเพลงให้สืบ นาคะเสถียรนะ ไปฟังไปหาฟังดูแล้วกันนะ ก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยเกี่ยวกับท่านสืบนะ มาเล่าให้เพื่อนฟังนะ ท่านสืบเนี่ยมีทักษะในการเป่าทรัมเป็ตนะ เป่าทรัมเป็ตแล้วก็วาดรูปท่านวาดรูปเก่ง วันดีคืนดีอยู่ในป่าจะมีเสียงทรัมเป็ตนะเสียงทรัมเป็ตมืดอะไรเนี่ยท่านก็เป่าอยู่ในป่านะ แล้วก็ เป็นลูกชายของพ่อสลับฮะนาคเสถียรพ่อสลับนี่เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ จบปริญญาตรีจากคณะ วนศาสตร์นะมหาลัยเกษตรศาสตร์รุ่นที่35นะ ได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาโท ที่มหาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษสาขาอนุรักษ์วิทยา นะครับ แล้วก็ตอนแรกก็มาทำงานที่การเคหะแห่งชาตินะฮะ แล้วก็ไปศึกษาต่อปริญญาโท คณะ วรรณศาสตร์วรรณวิทยา นะครับ ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์อีกใบหนึ่งนะต่อโทที่เกษตรศาสตร์อีกใบหนึ่งนะแล้วก็ที่บอกอะไปต่อโทที่ลอนดอนอังกฤษนะ ก็ได้รับ สอบบรรจุเข้าราชการ ที่กรมป่าไม้นะครับได้ไปประจำที่เขต รักษาพันธุ์ สัตว์ป่าครับที่เขาเขียวตอนแรกท่านอยู่เขาเขียวนะเขาเขียว นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่เขาชมพูจังหวัดชลบุรีนะฮะ ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าเขตห้าม ล่าสัตว์ป่าบางพระนะฮะ แล้วก็ท่านก็เริ่มทำงานวิจัย การทำรัง การวางไข่ของนกบางชนิดนะ ที่อ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นหัวหน้าโครงการอพยพสัตว์ป่า ในเขื่อนเชี่ยวหลานนะฮะ ที่มีสัตว์ป่าโอ้โหนับพันๆชีวิตเลย ที่รอดตายนะจากการก่อสร้างเขื่อนนะฮะ และท่านก็ได้ค้นพบ รังนกกระสาคอขาวปากแดงนะฮะ ครั้งแรกเลยในเมืองไทยเนี่ย ท่านเสิร์ฟเนี่ยเป็นคนค้นพบนะรังนกกระสาคอขาวปากแดงครั้งแรกในเมืองไทยเลย แล้วท่านเสิร์ฟก็เป็นคนขับเคลื่อนการคัดค้านการสร้างเขื่อนน้ำโจร คัดค้าน สร้างเขื่อนน้ำโจรที่กาญจนบุรีเพราะว่าการสร้างเขื่อนแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหสัตว์ป่าตายมหาศาลนะ ผมเคยดูคลิป หนึ่งนะท่านเสิร์ฟเนี่ยนั่งเรือไปช่วยลิง ช่วยสัตว์ป่าอะไรที่มันรอคอย แบบลอยอยู่ในน้ำนะ พอมันสร้างเขื่อนน้ำก็มานะน้ำเต็มหมดสัตว์ป่าลิงเลิงแบบ โอ้กระลงกระรอกแบบรอตายอะตายเยอะตายเป็น น่าจะเป็นหมื่นๆชีวิตนะฮะอพยพไม่ทันไง ท่านก็ไปช่วยลิงลูกลิงมีคลิปมีก็ไปหาดูเองก็แล้วกัน นะท่านก็อย่างที่บอกอะ ช่วยสัตว์เยอะแยะ มีสัตว์ป่าหลายพันชีวิตที่รอดตายที่ท่านช่วยมานะ แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะ มันเป็นบทเรียน การตาย ของสัตว์ป่าจากการสร้างเขื่อนนะ วาทะของท่านเสือบก็คือ ผมขอพูด ในนามของสัตว์ป่า นะครับขอพูดในนามสัตว์ป่า พอได้ข่าวเรื่องของ พี่ชัยวัฒน์ผมก็เลยนึกถึงท่านเสืบไงก็เลยเก็บมาเล่าเก็บเล็กๆน้อยๆ ให้เพื่อนๆฟังว่า คนดีๆฮะคนที่มีอุดมการณ์มีอยู่จริงครับในประเทศนี้ฮะประเทศกูมีอยู่จริง แล้วก็ทุกวันนี้ ทุกคนก็ยังคิดถึงท่านอยู่นะฮะครบรอบวันที่1กันยายนเนี่ยที่ท่านเสียชีวิตเนี่ย ก็จะมีงานจัดงานระลึกถึงท่านนู่นนี่นั่นนะ ก็ ป่านนี้ก็ สู่สวงสวรรค์แล้วครับ แต่ในการตายของท่านนี้ไม่เสียเปล่าอะ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยโอ้โห ตื่นตัวมากในเรื่องอนุรักษ์สัตว์ป่านะฮะแล้วก็ อนุรักษ์ป่าตื่นตัวมาก จนทุ่งป่านเรศวรแล้วก็ห้วยขาแข้งได้รับเป็นมรดกโลกนะ เพราะชีวิตของท่านเสริมนะ เก็บมาเล่าครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าน้ำอาบเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ คิดดีทำดีครับชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ มโนกนักเล่าข่าวสวัสดีครับ ผมรักป่าและสัตว์ป่าครับ รักมากครับดูข่าวนี้แล้วผมก็ปวดใจนะปวดตับนี่ครับ